ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่พื้นฐานนี่คือ
เกาเหลาค่ะ
ติดตามมาตั้งแต่ของบอสบิ๊กตั้งแต่อยู่เมืองนอกเนาะ ก็เลยอยากจะขอความร่วมมือนี่แหละว่า อยากให้แบบ <coughs> ปะทะปะทางกันว่าจะเป็นอย่างกระสร้าง อยากให้เป็นบอกกันดีๆ คือถ้าเกิดชอบบอสบิ๊กก็ดูบอสบิ๊ก ไม่ชอบใครก็บ่อยากให้ไปตำหนิผู้ใดพี่น้องเพราะว่า เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเรามาทำอยู่ตรงนี้เรา เอินมา เขามาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ เหมือนเรามาเริ่มใหม่ เหมือนเราเริ่มใหม่ทุกอย่าง แม้ทั้ง FC อ่ะ บางคนที่ห่างหายบอบบี้ไปนานแล้วกลับมาติดตามก็เยอะก็มี แบบติดตามแต่อยู่ฟินแลนด์ สมัยเลี้ยงน้องอยู่ตอนนี้กลับมาติดตามเหมือนเดิมก็มี หรือผู้ติดตามใหม่ก็มีเหมือนกัน ผมก็เลยว่า <coughs> ไม่อยากให้ทะเลาะกัน ไม่เป็นเรื่องใครก็ช่าง support โตเกียว FC ส่วนมากก็ไม่เป็นไรหรอก FC ส่วนใหญ่เป็นอย่างแต่ว่าเขามาอยู่หม่องนี้แล้วเขาไม่ได้แข่งขันน้ำไผ่เนาะ คือเราไม่ได้แข่งขันกับใครเราก็ ขอให้อยู่กับแข่งอยู่แข่งกับตัวเอง โตเกียวแข่งกับทีมตัวเองนี่แหละว่าใครจะเก่งกว่าใคร ผลักตัวออกมา เวลาเลือด เขาเป็นคนตื่นทำแล้ว ถ้าชอบบอบบี้ก็มาดูบอบบี้ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ขมักผู้ใหญ่ฟินแลนด์กับมาเบิ่งผู้ใหญ่ฟินแลนด์ เพราะว่า อยากให้ ดูแบบมีความสุขไหม บ่อยากให้คนมองว่า FC บอสบิ๊กแบบ นั่นนี่นู่น <coughs> อยากให้แบบเขาจะเวลาเราแบบว่าเวลาคนนอกมองเข้ามาว่า คือคนนอกมองเราเข้ามาให้เราเป็นแบบ FC ปัญญาชนที่แบบว่าน่ารักบ่ไปลาลาดผู้ใดเขาบ่ต้องไปอันนี้ผู้ใด เพราะเขาเลิศอยู่แล้วเนอะบอกเราเลิศอยู่แล้วเราก็เลิศในแบบของเรา เข้าไปแข่งน้ำไผ่ผลงานเพื่อนสิตีเพื่อนสิส้มมันก็คือน้องเขาเฮ็ดดิ เป็นนัก FC เขาอุ้มกัน FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละเป็น FC ที่หนาแน่นจริงๆ FC ที่หายไปนานมากแล้วกลับมาอีก กลับมาอุ้มชูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้ อีกครั้งก็ เลยไม่อยากแบบว่า ไม่อยากเขาว่าแบบที่เขาแบบอันนี้นวลสินะ ตอนนี้เขาอยู่ในหมวดของโตเกียวมิวสิกผู้บ้านฟินแลนด์ รูปแบบเป็นบริษัทใหญ่เป็นค่ายที่แบบ FC เข้ามาติดตาม ถ้ายุ่มกันนั่นค่ะกับพ่อแล้ว แล้ว ผมน่ะ ก็ไม่เคยไปสนับสนุน ไม่เคยไปบอกว่า คนนี้ต้องมาด่าคนนั้นคนนี้อันนี้เรื่องด่าภายนี่คือข่อยบ่สามารถไปหามปรามเพื่ออะไรว่า มันเป็นเรื่องบางคนผมกับบุญจัก บางคนไม่รู้จัก เขาจะด่าใครอะไรยังไงข่อยก็บ่เห็นแล้วที่เขาก็บ่รู้ แต่ข่อยบ่เคยสนับสนุนให้คนด่ากัน ข่อยมีแต่ว่าฮักกันแพงกัน บ่มักก็บ่ต้องไปเบิ่งบ่ต้องมาเบิ่งแค่นั้นล่ะ ลำพังเฮากับ ลูกเต้าเฮาก็หลายเนาะโตเกียวมิวสิกเฮาก็หลายนักร้องก็แตกกึกๆอยู่แต่นี่ก็ยังสิรับอีกอยู่นี่ ถ้าเราเมนช่องใครแสดงว่าช่องนั้นเขาได้เงินเพราะเราอยากให้ใครได้เงินเราเมนช่องนั้น เราเมนช่องใคร เราอยากให้เขาได้เงินคือช่องนั้นแหละ ซุมื้อเนี่ยเขาไปเบิ่งหนึ่งวิวเนี่ยเป็นเงินได้พี่น้อง อะ แต่ถ้าบ่มาเขาก็บ่ต้องไปเบิ่ง มันก็สิเป็นบ่ลกหูลกตาเฮา ตามตลอดเลย ไม่ขอพูดอะไรชมอย่างเดียว FC ที่รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รักโตเกียวมิวสิกนะ เขารักเหมือนเดิมนั่นแหละ ผลงานก็เห็นกันอยู่ว่าเราเป็นยังไง เราไม่สู้กับใคร เราสู้กับตัวเอง เพราะอะไร เพราะตัวเองเราก็ยังไม่ดีพอหมายถึง การทำงานเราก็ยังไม่ได้ perfect พอ นักร้องก็ยังต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆนักร้องบางคนก็ยังเคอะเขินอับยังอายยัง บ่เตรียมปาก ลองที่ว่าเตรียมค่ำนี่ อะไรด้วยร่วมกับหลายใช่ไหมล่ะ เราไม่กล้าไปเปรียบกับใครหรอก เปรียบกับตัวเองนี่แหละ ดีที่สุด เราเม้นใครคนนั้นเขาได้เงิน รักโตเกียวมาเม้นแต่โตเกียวพอ ไปเชียร์ให้บ้านนั้นบ้านนี้จ้างโตเกียวเลิศสุด ส้มตำกับแคบหมู ยั่วๆส้มตำกับก๋วยเตี๋ยวแล้วแคบหมู ใช่ค่ะทุกคนหยุด คือไม่มีใครไม่ใช่คนดูเนี่ยไม่มีใครเป็นปัญหาอะไรหรอก แต่หมายถึงว่า อาจจะมีแบบบางคนผ่านเข้ามาได้ยินว่า ใครก็ไม่อยากให้แบบว่ามีภาพแบบนี้สินะ เอาเป็นภาพแบบเราอุ้มชูโตเกียวกันดีกว่าเลิศๆสินะ คอนเสิร์ตที่เกาหลี สนุกเพราะเพิ่มศิลปินแดนเซอร์คือเลิศค่ะ คือลำพังบอสอะ ค่าตัวบอสน่ะ บอสเอาค่าตัวบอสนี่แหละ แบ่งให้กับศิลปินที่เอาไปเพิ่ม ตามจริงเขาจ้างแค่บอสเด้ กับยูริสองคนเด้ บอสก็ดันพวกนั้นผู้นี้เขาไปอีก คือเราเป็นหัวหน้าเราจะไปตัวเองก็ไปได้อยู่ รับงาน600,000 700,000สมมติเราก็กินเขาจะแซ่บๆไปเลยแต่ว่าอันนี้เรายอมแบบว่า ไม่เหลืออะไรเลยก็ได้บางทีแต่ว่าเราก็ได้การตลาดเราก็ได้เพิ่มคนรู้จักศิลปินเราก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น สนใจแคบหมูเดี๋ยวผมจะปัก อันนี้ให้ปักหมุดให้ ใครอยากได้แคบหมู มูนี่ บริตังเขียนมาขายตังเขียนมานางกินชื่อตัว FC ถามหลายตังเขียนมานางกินบอกเรื่องเล่าไปซื้อ กระปุกนี้เดี๋ยวขึ้นราคาเลยพี่อุ้ย ให้ FC ซื้อแล้วแต่ FC ซื้อไม่ซื้อก็คนถามมาเยอะอยู่เขาอยากกินน้ำ
เดี๋ยวขึ้นรหัสให้นะคะ
กระปุกใหญ่พี่น้องกระปุกใหญ่
กระปุกเล็ก
โอ้กระปุกเล็กมาผิด
ใช่ครับ
เล็กแต่มันใหญ่อะ
เดี๋ยวขึ้นรหัสให้
เล็กอยู่แต่ว่ายังไงให้เรานะ กระปุกไซส์เล็กแต่เต็มไปด้วยแคบหมู
พิมพ์รหัสม229มาได้เลยจ้า รหัสม229นะคะ เท่ากับจำนวน
อยู่ไผอยู่บ้านไหนพี่น้องเขาก็ได้ เขาอยู่กับเขาเลยล่ะ มูเจ้ามักข่อยในสไตล์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็แวะแวะแวะไปเนาะ
ไม่ต้องปักให้คุณ บอกไม่ต้องปักให้เครื่องบอก
แอบอะไรโดดไป
ไม่ใช่
ว่าแบบปักมันก็ได้จะกดให้ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าค่ายเรามันคนวิจารณ์เยอะอยู่เพราะเราเป็นค่ายที่คนรู้จักเยอะ เป็นค่ายออนไลน์ ยังมา เป็นค่ายออนไลน์อ่ะ และเป็นค่ายที่แบบว่า คนบริหารเป็น influ และเวลาบริหารงานบริหารแบบ influ บริหารให้คนเห็น มันมีงานมันมีการบริหารที่แบบว่า คือหมายให้เบนปักให้ดิเบนมีแอป business ยัง ที่ให้โหลดไปน่ะเวลาปัก
เบนปักให้หน่อย
เวลาอะไรไม่ต้องมาถามหานี่ไงกดขึ้นโหลดสินะโหลดไปเนี่ย
เอานี่ไงมาแล้ว
ไปเบิ้ง
เอาไป
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
แม่สั่งแคบหมูจาก TikTok มาหนึ่งกระปุกอร่อยมากลูก
เลิศ ได้ละ
นั่นแหละพี่น้องใครจะรับพิมพ์อะไรนะ
ม229เท่ากับจำนวนได้เลยค่ะ
ใครจะรับแคบหมูแซ่บๆไปกินกับตำบักหุ่งตอนนี้ผมสูตรผมเองกับพี่หนุ่มเป็นคนช่วยกันคิดม2เท่าไหร่นะ
ม229
ม229ใครจะรับพิมพ์ม229
เท่ากับจำนวนได้เลย
เท่ากับจำนวนได้เลย พูดแบบนี้แหละบอสบิ๊กจริงใจดี เราบริหารงานแบบ influ คือ ที่อื่นทำงานแบบบริหารแบบผู้บริหารที่เขาเรียนมาแต่เขาไปเรียนมากเขาประสบการณ์เขาสิ่งที่เขาเคยเจอ บางทีเรียนมามันก็ ใช้ไม่ได้กับคนที่จริง พี่อ๋อเนี่ยบอกว่าบางที่เขาเรียนมาใช้ไม่ได้จริง แต่เรียนก็ดี แต่การงานจริงๆแล้ว สิ่งที่เรียนมากับชีวิตจริงมันคนละแบบเลย ใจคนนิสัยคน ความคิดคนมันคนละแบบ ใครรับแค่หมูกระปุกนี้ม229
229ค่ะส่งฟรี
พิมพ์เลย ส่งฟรีป่ะ
ส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะกดมาเลยค่ะพี่น้อง
มาปวดตัวแท้ จำแต่บอสบิ๊กเอาค่าตัวเองมาให้ลูกๆในค่ายถึงให้ไปไกล เป็นการตลาดเพื่อเพิ่มชื่อเสียงใช่
ทาง FC เกาหลี
เงิน5-6 แสนที่เราสมมติว่าบอกไปซื้อเขาจ้างไปหา6 แสนอยู่พี่น้องเขา แทบไม่ได้อย่างเพราะว่า แทบจุกแต่ว่าก็อยากเอาไปเพราะว่าอย่างน้อยเขามีคนเกาหลีเซ็นให้เราไปได้แล้วเราไปโชว์ที่นู่นอ่ะ ไปตีตลาดอยู่ที่นู่นอีกอ่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้
มีแต่แบบโอนนะคะพี่ ไม่ได้เปิดปลายทางนะคะ
ภาพโปสเตอร์ ก็นู่นอยู่ไหนภาพโปสเตอร์เราออกพรุ่งนี้วันนี้อะไรพวกวันไหนพรุ่งนี้บอก โปสเตอร์เขามัด ทำไม FC บอกว่าเพลงวันนี้ปล่อยวันนี้เหรอทำไมเขารู้กันนะ เขาบอกเพลงเขาว่าสิปล่อยวันนี้เหรอ แล้วเขารู้ได้ไงอ่ะว่าเราพูดเรื่องนี้กัน งงไหม มันคืออะไรอ่ะ
ของเดียของ
ผมกบาอยู่ อันนี้ก็ไปพูดให้เขางงให้เขา บริหารตามความเหมาะสมบวกเมตตาน้ำใจถูกเราประมาณนี้เราทุกอย่างเราก็ไม่ธุรกิจมากถ้าธุรกิจมากก็อยู่ยากอยู่
ราคา229 บาทจ้า
ธุรกิจมากก็อยู่ยากอยู่ เอาพวกเอามาอีกนึงนะ อันนี้มันหมด
นี่จ้าปุก
อันนี้กระปุกเต็มเด้อกระปุกเต็มแบบนี้
ใหญ่ๆโตๆอันนี้ก็ปุกเต็มครับพี่น้อง
ปุกเต็มแบบนี้เป็นซีดแบบนี้ให้229 บาทส่งให้พี่น้อง
ใช่
กรอบดีดีพี่เมียมดาราสั่งกินเยอะๆช่วงเนี้ย
เยอะมาก
เต็มเลยนักร้องก็สั่งกินเยอะ
ใคร